ความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจทำให้หลายคนเข้าใจผิด บ้างก็ว่า Forex คือแชร์ลูกโซ่ บ้างก็ว่า Forex คือ การพนัน ความจริงแล้ว Forex คืออะไรกันแน่ Forex หรือ Foreign Exchange Market คือตลาดการแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศ ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีการซื้อขายสกุลเงินต่างๆ เช่นดอลลาร์สหรัฐ ยูโร เยน และอื่นๆ Forex เปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมงยกเว้นวันหยุดสุดสัปดาห์ โดยตลาด Forex แห่งแรกเกิดขึ้นตั้งแต่ 500 ปีที่แล้วในเมืองอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่ช่วงที่นับว่าเป็นยุคใหม่ของตลาด Forex ก็คือปี 1973 หรือเกือบ 50 ปีที่แล้ว เมื่อสหรัฐอเมริกายกเลิกระบบ Bretton Woods ที่ให้แต่ละประเทศตรึงอัตราแลกเปลี่ยนไว้กับดอลลาร์สหรัฐ หลังจากนั้นค่าเงินของแต่ละประเทศก็ลอยตัว และเคลื่อนย้ายได้อย่างอิสระ ผู้เล่นหลักๆ ในตลาดนี้คือสถาบันการเงิน ธนาคารกลางของแต่ละประเทศ กองทุนและ hedge fund บรรษัทข้ามชาติรวมถึงนักลงทุนรายย่อย วัตถุประสงค์ของการเทรด Forex มีหลายประการขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของนักลงทุน หรือผู้เทรดแต่หลักๆ มีดังนี้ การเก็งกำไร นักลงทุนทำการซื้อขายสกุลเงิน เพื่อหวังผลกำไรจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยน การเก็งกำไรเป็นวัตถุประสงค์หลักของนักเทรดรายย่อย การป้องกันความเสี่ยง Hedging บริษัทหรือองค์กรข้ามชาติทำการซื้อขายสกุลเงิน เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนในการทำธุรกิจระหว่างประเทศ การบริหารจัดการเงินทุน นักลงทุนรายใหญ่หรือสถาบันการเงินใช้ตลาด Forex เพื่อกระจายความเสี่ยงและบริหารจัดการเงินทุนในพอร์ตการลงทุน การเก็งกำไรจากดอกเบี้ย carry trade นักลงทุนทำการซื้อขายสกุลเงิน เพื่อเก็งกำไรจากความแตกต่างของอัตราดอกเบี้ยระหว่างประเทศ การเก็งกำไรระยะสั้นและระยะยาว นักลงทุนบางคนอาจทำการซื้อขายในช่วงเวลาสั้นๆ เพื่อเก็งกำไรจากความผันผวนในระยะสั้นขณะที่บางคนอาจมองการลงทุนในระยะยาวตามแนวโน้มเศรษฐกิจ การกระจายการลงทุน การลงทุนในตลาด Forex ช่วยให้นักลงทุนสามารถกระจายพอร์ตการลงทุนให้มีความหลากหลายลดความเสี่ยงจากการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทเดียว การเทรด Forex มีข้อเสียและความเสี่ยงที่นักลงทุนควรระวัง ซึ่งประกอบไปด้วย ความผันผวนสูง ตลาด Forex มีความผันผวนสูง ซึ่งอาจทำให้เกิดความเสี่ยงในการสูญเสียเงินทุนอย่างรวดเร็ว การใช้ leverage สูง การใช้ leverage ช่วยเพิ่มศักยภาพในการทำกำไร แต่ก็เพิ่มความเสี่ยงในการสูญเสียเงินทุนด้วยเช่นกันหากการเคลื่อนไหวของตลาดไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ความเสี่ยงจากโบรกเกอร์ การเลือกโบรกเกอร์ที่ไม่น่าเชื่อถืออาจทำให้เกิดปัญหาเช่นโบรกเกอร์โกง หรือการดำเนินการที่ไม่โปร่งใส ตลาดเปิด 24 ชั่วโมง ตลาดเปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมง อาจทำให้นักเทรดไม่สามารถติดตาม และจัดการการเทรดได้ตลอดเวลาส่งผลให้พลาดโอกาส หรือรับความเสี่ยงที่ไม่คาดคิด การวิเคราะห์ที่ซับซ้อน การเทรด Forex ต้องการการวิเคราะห์ที่ซับซ้อนทั้งการวิเคราะห์ทางเทคนิค และการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานการขาดความรู้หรือประสบการณ์ในการวิเคราะห์ อาจทำให้การตัดสินใจผิดพลาด ความเครียดและความกดดัน การเฝ้าติดตามตลาดและการตัดสินใจเทรดอาจก่อให้เกิดความเครียดและความกดดัน ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพจิต และการตัดสินใจในการเทรด ค่าใช้จ่ายในการเทรด การเทรด Forex มีค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่นค่าสเปรด และค่าธรรมเนียมคอมมิชชั่น ซึ่งอาจลดกำไรสุทธิจากการเทรด ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงนโยบาย การเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงิน หรือการปกครองจากรัฐบาล หรือธนาคารกลางอาจส่งผลกระทบต่ออัตราแลกเปลี่ยนอย่างรุนแรงในระยะเวลาสั้นๆ การขาดสภาพคล่องในบางช่วงเวลา แม้ว่าตลาด Forex จะมีสภาพคล่องสูง แต่ในบางช่วงเวลาเช่นช่วงสุดสัปดาห์ หรือช่วงเวลาที่ตลาดหลักปิดทำการอาจมีสภาพคล่องต่ำทำให้การซื้อขายยากลำบาก สรุปแล้ว Forex คือตลาดแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นที่ที่นักลงทุนและสถาบันการเงินทำการซื้อขายสกุลเงินต่างๆ โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อเก็งกำไรจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยน นอกจากนี้ยังมีวัตถุประสงค์อื่นๆ เช่นการป้องกันความเสี่ยง hedging และการบริหารจัดการเงินทุน การเทรด Forex ต้องการความรู้และการวิเคราะห์ที่ดี รวมถึงการจัดการความเสี่ยงอย่างเหมาะสม เพื่อให้สามารถประสบความสำเร็จในการเทรดได้